สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละ รัฐบาลเศรษฐาทวีสินหนึ่งจะนำเสนอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและประกาศให้คนไทยเห็นภาพว่าแนวนโยบายแห่งรัฐภายใต้รัฐบาลเศรษฐาจะทำอะไรบ้าง
คำถามคำถามว่าในนโยบายตอนนี้ออกมาแล้ว
นี่
สี่สิบห้าสิบ หน้าเนี่ย มีนโยบายอะไรบ้างก้าวไกลและพรรคฝ่ายค้านประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทยเนี่ย จะเจาะยาง
ดอกแรกคุณเชื่อผมได้เลยพี่วี
เรื่องอะไรคิดว่าเจาะเรื่องอะไร
ดอกแรก เงินดิจิทัลหมื่นบาทเดิมทีรัฐบาลลุงตู่เนี่ย
รายจ่ายการกู้เงิน
นายกเป็นประธาน ขยายเพดานกรอบ การดำเนินการที่เป็นภาระค่าใช้จ่ายของรัฐเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นคุณจำได้ไหม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ขยายไปสามสิบห้า เอาเงินนั้นน่ะกู้ไปใช้เพื่อหนึ่งคือจำนำข้าวสองกู้มาเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาโควิดจำได้ป่ะ
อ๋อ อ๋อได้เออได้
ตอนนี้ ลดลงมาที่กรอบเดิมคือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
แต่สามสิบสอง
เขาบอกว่า ในสามสิบสองนะถ้าเทียบจากงบประมาณนะ
เออ
ภาระค่าใช้จ่ายนั้นเหลืออยู่ สองหมื่น ล้าน
โอ้ ตอนนั้นเหลือสองหมื่นล้านถ้าดูตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์นี้นะถ้าจะเคลื่อนนโยบายนี้ต่อไปซึ่งก็เคลื่อนแน่
เออ อ่า
ประกาศแล้วหนึ่งกุมภาเริ่มเนี่ยเคลื่อนแน่เนี่ยเพดานสามสองเอาไม่อยู่ฮะ
อ่า
ต้องขยายเพดานขยายเพดานปั๊บเจอวาทกรรมดีแต่กู้แน่นอน
แน่นอนเรื่องเรื่องต่อมา
อีกเรื่องอะไรที่คิดว่าถูกเจาะ
ผมได้ยินว่าถูกถูกเจาะเรื่องหนี้
อ๋อเรื่องนี้ อ๋อแต่สัปดาห์หน้าเขาจะแก้เรื่องค่าครองชีพแล้วนี่คอรอมอนัดแรกอ่ะ
อ่ะอันนี้หนึ่งนะ
เออ
ต่อมาจะถูกสอยว่าด้วยเรื่องอะไรคุณรู้เรื่องไหม
เรื่องอะไร
พลังงานและทุนผูกขาด
โอ้ไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ทางของก้าวไกลเลยทางของทาง
อันนี้ผมได้ยินว่าเรื่องนี้ตอนนี้เขาเตรียมข้อมูลและสอยหนักด้วยสอยหนักไปที่ไหนคุณรู้ป่ะ
เออ
กระทบชิ่ง
ไป
ด่าลุง
ลุงลุงลุงตู่
ด่าลุงตู่ด่าด่าพรรคลุงตู่
อ๋อดูเหมือนว่าด่าลุงตู่ใช่ไหม
เออ
โอ้โหมันเตรียมเรื่องเรื่องของ
เออเออ
ทุนผูกขาดอะไรแล้วแต่กลับไปอีกเหรอ
เออแล้วคราวนี้เปลี่ยนจากลุงตู่มาเป็นลุงอีกลุงที่นอนโรงพยาบาลด้วย
นอนโรงพยาบาลก็หลายลุงนะ ลุงพยาบาลตำรวจปะ
เออเออ
เออเพราะฉะนั้นเรื่องของ Digital Wallet นะครับเรื่องของหนี้แล้วก็เรื่องของพลังงาน
อ่า อ่า
จะเป็นแกนแก่นแกนสำคัญที่ถูกเจาะรัฐธรรมนูญถูกเจาะถามไหมรัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญนโยบายแก้รัฐธรรมนูญ
นี่ รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเขาหนุนอยู่แล้ว
ไม่แต่ว่าหนุนว่า
แต่มีเสนอแนะมีเสนอแนะ
แนะนำแก้เสนอแนะแก้ยังไง
มีเสนอแนะรอบนี้พี่วีบอกว่าเจาะยางใช่ไหมผมบอกว่าเตะตัดขาคุณรอดูนะ ถ้าผิดจากนี้อ้าวผมว่าประหลาดนัก
คือ
ผมว่าเรื่องการแต่งตั้งตำรวจที่คุณเศรษฐาทวีสินประกาศว่าจะนั่งหัวโต๊ะเอง
อืม
ก็จะถูกสอยเช่นเดียวกัน
ซึ่ง อภิปราย นโยบายก่อน
อ่า
แต่งตั้งตำรวจน่าจะหลังนั้นเป็นวันที่สิบสี่นะเดิมกำหนดเป็นสิบสี่แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่กำหนด
อ่า ใช่ อ่า
ตัวช้างมีเหรอ
มี
โอ้โห คุณโรมรังสิมันต์โรมจะพูดไม่เรื่องตั๋วช้างเนี่ย
เออผมว่ามา ไหนนายกประกาศว่าจะไม่มีการซื้อขายตำแหน่งไม่มีค่าของคนคนของใครยึดหลักนี่แต่ทำไมทำไมโผตอนนี้มันออกมาเป็นแบบนี้ท่านต้องไปทำอย่างนี้
เออ เออ เออเออใช่
จะมาแน่นอน
ใช่ใช่
จะมาแน่นอน
ไอ้นี่คือแนวทางการเจาะยาง
เออ
ที่พอรู้เลยฮะไม่ใช่เราวิเคราะห์เองได้ข่าวมาอินไซต์มา
เออ
ว่าเขาจะเจาะยางทำนองนี้แหละสามสี่เรื่องนี้แหละ
พี่วีพี่วีไม่เฉพาะ
ครับ
นายกนิดนะ
เออ
ผมว่ามันจะลากไปที่รองนายกและรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการไปสักคนหนึ่งด้วยนะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเบรกหน้าลองดูที่ว่ากระทรวงไหนที่จะถูกโปะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าภาพใหญ่ๆจะเจอเรื่องอะไร
อืม
เจอเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องของหนี้เรื่องของทุนผูกขาดนะ
อืม
เรื่องของเอ่อการแต่งตั้งตำรวจนะไหนบอกไม่มีการซื้อขายตำแหน่งแต่รายกระทรวงครับ การเจาะยางรายกระทรวงเดี๋ยวเบรกหน้าลองมาดูกันครับ
กระทรวงที่จะเป็นสายร่อฟ้าในรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน รอบนี้จะมีเซอร์ไพรส์หลายที่แต่จับตาให้ดี กระทรวงศึกษาธิการ
โอ้โห
ที่มีบิ๊กอุ้ม พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นรัฐมนตรีจะเป็นหนึ่งในเป้าสำคัญที่สุดที่จะถูก สอยเตะตัดขาเจาะยางกลางเวทีสภา
พี่โอคิดว่ารัฐมนตรีเพิ่มพูนเนี่ยที่ชอบเนี่ย จะมีการพูดถึงคุณสมบัติอีกไหม ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะออกมาของล่าสุดบอกว่าเป็นอะไรนะเอ่อไม่ร้ายแรงใช่ไหมวินัยไม่ร้ายแรงเนี่ยกรณีของบอส
อืม ใช่
จะมีพูดในสภาอีกไหม
มี
มีอีกเหรอ
แน่นอนครับ
มีอีกเหรอโอ้โห
หนึ่งโทษทีนะพี่อุ้ม
เออ
ด้วยความรักกันแต่กำลังบอกให้รับทราบ หนึ่ง put the right man to the right job
ใช้ตรงไหมใช้คนตรงไหม
นี่จะดูถูกเรื่องนี้เพราะท่านเป็นรัฐมนตรีที่ไปกำหนดชะตากรรมชีวิต
อืม
อนาคตของเยาวชนที่เป็นรากฐานสำคัญของใคร
อ่ะ
ก้าวไกล
อ๋อเพราะฉะนั้นก้าวไกล
คุณเห็นไหมล่ะ คุณสมบัติคุณแรกก่อน
เพราะเพราะก้าวไกลจะจี้ไปที่จุดนี้
โอ้โหนี่
เพราะจะได้ฐานของคนรุ่นใหม่
ถูกเห็นไหมล่ะ
นี่มองนี่มองขาดแล้วว่าอินไซต์มา
ฟังเขามา
อ๋อฝันเอาฝันเอา
ฟังเขามา
ฟังเขามาฟังเขามา
อันนี้หนึ่งนะ
เออ
ต่อมาคนเรานะ
อืม
ดาวันอื่นไม่ ไม่เกิดขึ้นปปช มาชี้มูลลงมติชี้มูลเปรี้ยงและจะส่งฟ้องศาล
เออเออ
กับคดีว่าด้วยเรื่องของบอส
อืม
บอสอยู่วิทยา ที่ขับรถเฟอร์รารี่แล้วชนตำรวจนั่นแหละครับ
โอ้มัน
รวบไปคนอื่นนะที่เกี่ยวพันไม่ว่าจะเป็นอดีต
โดน เพียบ
ผบ.ตร.
เออ
อดีตอัยการ
ครับ
อาจารย์
อ่า
นะแต่ที่ เปิดออกมาเปรี้ยงเดียวนะคุณรู้ป่ะ
ครับ อืม
ใครรู้ป่ะ
ใคร
เพิ่มพูนชิดชอบ
ใช่มีชื่อด้วย
ต้องโทษแต่ว่าวินัย
ไม่ร้ายแรง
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 อ่ะคุณคุณเห็นไหมแล้วคุณดูนะผมคุณคุณเชื่อผมไหม
อ่า
ผมว่านะก้าวไกลเนี่ยจะมีรายละเอียดว่าด้วยเรื่องพยานปากเอกสำคัญ
อ่า
ถ้าผมไม่ผิดนะ
อ่า
คงจะมีการพูดถึงพยานปากเอกที่ทำให้ปปชชี้มูลได้
อ่าฮะ
พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก
เอามีเหรอ นี่ขุดตรงนี้มาเลยเหรอพยานนี่เลยเหรอ
เดิมทีปปชไม่สามารถที่จะชี้มูลเรื่องนี้ได้เลย
เออ
แต่ปรากฏว่า ผมได้ยินจากก้าวไกลนี่แหละ
ครับ อ่า
บอกว่าไอ้ตัว ข้อมูลของพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกเนี่ยทำให้ปปชลงมติชี้มูลและสั่งฟ้อง
สิบเอ็ดสิบสองดูกระทรวงศึกษาธิการให้ดีแล้วกันนะ
อ่า
ผมว่าตอนนี้ เอ่อรัฐมนตรีนั่งดูรายการนี้เขาเตรียมแล้วล่ะ <laughs> กระทรวงไหนกระทรวงอื่นมีไหมนอกจากกระทรวงศึกษา
มี
กระทรวงอะไร
มี ก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคอนาคตนะ
อนาคตอ่ะ
อ่าและโลกการค้าปัจจุบันเนี่ยพี่วีว่าเป็นการค้าอะไร
เพราะเขา digital อะ economy
ดิจิตการค้าปัจจุบันคือการค้าว่าเรื่องเรื่องของ Green Deal
อ๋อ Green Deal Green Deal Digital Economy Green Deal
Net Zero
Net Zero กระทรวงทรัพยากร เออ
รอบนี้จะใช้เวลาสอยลุง
อ๋อ ลุงป๊อตเนี่ย
แต่เป็นเป็นลุงป๊อต
ลุงป๊อตเนี่ยอยู่ข้างหลังมานาน
อ่า
ครั้งนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วจะทราบว่าเป็นยังไง
อ่าอันนี้หนึ่งนะ
<laughs> นะ
รอดูกระทรวงนี้จะแน่นอนแต่จะโฟกัสไปที่บอกว่ากติกาโลกเปลี่ยน
ครับ เออ
รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลอนาคตที่แก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
ไม่ put the right man to the right job
ครับ
กับกติกาโลกไม่ตอบโจทย์
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของ Net Zero เรื่องของ Green เนี่ยมันเป็น megatrend ใหญ่ที่ตอนนี้ทั้งโลกนี้ก็ตื่นตัวแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยเริ่มวางแผนวางยุทธศาสตร์ของประเทศแล้วล่ะ
อืม
ว่าจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไร
อืม
นะเพราะตอนนี้ทั่วหลายที่เลยทำสถิติเช่นจีนน้ำท่วมในหนึ่งร้อยสี่สิบปีทำ record สูงสุดอุณหภูมิสูงสุดในฝั่งยุโรปอะไรแล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ของเรากระทรวงที่ขับเคลื่อนหลักๆเนี่ย รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยคุณท็อปวราวุธเนี่ยเขาถือว่าเป็น
โอ้
brand ambassador ชัดเจน
ใช่
ในการประชุมครอบต่างๆเนี่ยชัดเจนว่าจะเคลื่อนยังไงเราจะเอ่อ
อ่า
net zero ในปีไหนอะไรแล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้พันธกิจ
อืม
megatrend ใหญ่นี้มาอยู่ที่พลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
อืม
แล้วก็ต้องทำงานร่วมกับข้าราชการ กับปลัดที่วที่วางนโยบายนี้มาตลอดเนี่ยเขาจะมีความเป็นทีมมากน้อยแค่ไหนไอ้นี่ยิ่งคำถามอีก
อืม ใช่
ถูกเจาะยางอีก
ถูกเจาะยางไปที่ลุงป๊อต
ลุงป๊อตเหรอ
แต่กระทบชิ่งไปบอกพรรคลุง
พรรคลุงไง
เห็นไหมล่ะคุณเอาพรรคลุงมาแล้วเป็นไง
โอ้ซึ่งก้าวไกลนี้ก็จ้องเล่นพรรคลุงอยู่แล้วนะ
<laughs> เออนี่นี่ดูนะกระทรวงต่อมาพี่วี
เออ ครับ
หนีไม่พ้นอีกเหมือนกัน
เออ
แม้ว่าจะมีคำตัดสินออกมาชัดเจน แต่ยังเป็นสายล่อฟ้าอยู่
ครับ
จะโดน
กระทรวงไหน
ผู้กอง
กระทรวง
เนวดาย
กระทรวงเกษตรเหรอ
อืม
ตอนนี้ครั้งนี้ผู้กองมาเงียบๆนะ
เงียบๆแต่เขารอกันอยู่ผมได้ยินว่าผมได้ยินว่ามีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันนะ
เขารออยู่ อ่า
ว่าเอาแค่แตะ
หมายถึงว่าระหว่างระหว่างรัฐมนตรีเกษตรกับฝ่ายค้านเหรอ
<laughs> ไม่รู้ว่าคุณไปดูสายสัมพันธ์ระหว่าง ระหว่างนี้นะ อ่า ระหว่างพ่อของส้มอ่ะ
อ่าพ่อของส้ม
ที่ตอนนี้ถูกพักการทำหน้าที่อ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่ากับกับผู้กอง
กับใคร อืม
ว่าด้วยเรื่อง เอ อาร์ นี่
อ๋อเหรออ๋อทำไมนู่นคดีนู่นนู่นนี่
อืม
คดีเอ่อเหรียญนี่ใช่ไหม
คอย
คอยนี่อ่า
อ่าเขารู้จักกันดี
อ๋อ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ไม่แรง
ขอขอแค่แตะ
อ๋อแค่แต่ก่อนแต่กระทรวงเกษตรเนี่ยนะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่พูดไม่เจาะยางไม่ได้นะเพราะกระทรวงเกษตรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่
ขอแค่แตะ อืม อืม
ถ้ามีช่องโหว่จุดอ่อนให้เห็นเนี่ยหน้าที่ของนักการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ยต้องขยายฮะ
อืม อ่า
กระทรวงเกษตรเพราะทำอยู่กับคนเยอะไงแค่นี่เรื่องที่ดินเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่ อืม
โอ้นี่วันกระทรวงเกษตรเตรียมตัวให้ดี
ใช่
กระทรวงไหนอีก
ยี่สิบบาทตลอดสาย
กระทรวงคมนาคมตอนนี้กระทรวงคมนาคมเนี่ย เริ่มถูกนักข่าวถามแล้วว่าจะเริ่มเมื่อไหร่เพราะตอนที่เพื่อไทยไปหาเสียงออกตัวแรง
อืม อืม
ไม่รู้ว่าตอนคิดยี่สิบตลอดสายเนี่ยมีพื้นฐานในการคำนวณยังไงบ้าง
อืม
คือเรื่องของเช่นเงินเดือน เด็กจบใหม่ สองหมื่นห้าพัน ค่าแรงหกร้อยผมว่าเขาคิด
อืม
มีที่มาแต่หก ยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยแล้วยี่สิบบาทตลอดสายแล้วก็สองสายใต้ดินบนดินสองบริษัทไม่ซิงกันด้วยเนี่ย
อืม
จะจัดการยังไงแล้วยุ่งยากมาก พอไปถามเนี่ยรัฐมนตรีสุริยะล่าสุดเนี่ยบอกว่า
บอกว่า
ไม่ได้ใช่ไม่ได้เป็นมาตรการเร่งรีบ ต้องแต่ว่าทำไปในสองปี
เห็นไหมล่ะ
สองปีไม่ใช่ไม่เร่งรีบนะ
ยิ่งประเด็นว่าไม่เร่งรีบสองปีนี่แหละ
นี่แหละจะเป็นคำถาม
จะเป็นคำถามตกลงเพื่อไทยรัฐมนตรีเพื่อไทยและกระทรวงคมนาคมทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อ W เอช โอ
องค์การอนามัยโลกอ่ะ
<laughs> เห็นไหมล่ะ
เออก็ไม่ไม่
มันเกี่ยวพันกับเรื่อง ทุนสนับสนุนเพื่อไทย
เออ
นั่นแหละที่จะพุ่งตรงกันไปตรงนั้นแหละ
ก้าวไกลจะเล่นตรงนั้น
ใช่ ผมเนี่ยไม่อยากไม่อยากบอกรายละเอียดว่าใครจะโดนอะไรอะไรว่าด้วยเรื่องของการอภิปรายในจากนโยบายนะ คราวก่อนโน้นลำพังอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะแค่บอกว่าใครจะโดนอะไรอะไร
ฟ้อง
ถูกฟ้องทั่วประเทศ
ผมจำได้เลยสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำไมผมจำวันที่ได้
ก็วันวันเกิดคุณ
และวันนั้นถูกฟ้อง ขนาดบอกว่ารัฐมนตรีคนไหนจะโดนอะไรยังถูกฟ้องเลย
เออ
โอ้
นี่มาบอกว่าเขาจะอภิปราย
จริงๆเราหวังดีนะบอกให้คุณเป็นบอกการบ้านก่อนนะ
ใช่
มีที่ไหนว่าโอ้ไอ้ข้อสอบบอกการบ้านก่อนเนี่ยยังมาฟ้องอีกแล้วที่ปีนั้นตอนปีหกสองอ่ะแล้วก็ทำหมดเลยนะ
อืม
ที่บอกอ่ะ
เจาะยาง
อ่า
จากแถลงนโยบายแถลงนโยบายเขาไม่ลงมตินะครับ
ไม่ลงมติ
แต่การอภิปรายเนี่ยเป็นการเตะตัดขาลดความศรัทธา
ครับ
ของรัฐบาลลงไป บางคนอาจจะให้ข้อเสนอแนะเพื่อปัญญาให้รัฐบาลไปปรับปรุงแก้ไขแต่บางคนมันจะถลายเข้าไปว่าด้วยเรื่องของจุดอ่อนอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ คุณรอดูนะพลังงาน
อืม
คุณพีรพันธ์
ครับ
เปิดนโยบายออกมาเนี่ยเขาจดจดกันวันนั้นผมเห็นเขาจดอยู่นะ ผมเห็นเขาขึ้นโน้ตเลยพอคุณพีรพันธ์บอกว่าจะว่าด้วยเรื่องอะไรคุณรู้ป่ะแก้ปัญหาราคาพลังงานเปิดทางให้มีการนำเข้าน้ำมันโดยเสรี
<laughs> เออ ถูก เออ โดดมีแน่เรื่องนี้
เออปังเดียว
เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด
อืม
กันยายนนี้นะครับแถลงนโยบายเรามาดูที่ว่ากระทรวงต่างๆที่เป็นคิดว่าก้าวไกลประชาธิปัตย์หรือว่าไทยสร้างไทยจะเจาะเห็นจุดต่างๆนั้นจะขยายแผลมากน้อยแค่ไหนไม่ลงมติแต่หากรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงนั้นตอบไม่ได้เนี่ยคนดูทั้งประเทศเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาลเนี่ยเสื่อมถอยลงไปนะฮะเพราะผลสำคัญว่าแต่ละกระทรวงที่บอกพูดถึงเนี่ยแหละ